สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์คนไทยรักต่างวัยครับ
มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า แลงนี้เฮาฉลอง <laughs> ฉลองปลา
<laughs>
มากินข้าวแลงเนาะ
ฉลองปลาเด้
แม่น
ตอนแรกว่าสิฉลองหยัง
ฉลองชาบู
ชาบู
<laughs> ชาบูหายแล้ว
ชาบู
เออ
หายวับไปกับความฝัน
แม่น
นะ งวดหน้าฝันใหม่
งวดหน้าเอาไหม งวดหน้ายังมีอยู่
บ่ได้กินชาบูนะครับ มื้อนี้มากินบูชา โอ้น มากิน
ปลาบู ปลาบู
ปลานิล
ปลานิล
อ่ะ กินปลากะแซ่บคือเก่านั่นล่ะ
<laughs> ปลากะแซ่บคือเก่าล่ะเนาะ ปลานิลสองตัว สามตัวซื้อมาแต่มื้อวานนี่นี่
บ่
เออ บ่ได้ทันได้กิน มื้อนี้ก็เลยได้กิน
ว่าสิกินซอยจุคักๆ ว่าซั่นเนาะ
บ่ได้กินซ้ำเนาะ
ไปค่ำบ่ ไปค่ำเขาเจ้าก็เอาไปเบิดหนีจาก
สงสัยเขาเจ้าถืกเลข
เขาเจ้าถืกเลข เขาเจ้าไปกินฉลองถืกเลข
แม่น
อ้าว ผู้ใดหมาน ผู้ใดรวยแน่นอนมื้อนี้เนาะ
<laughs>
มินตากับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์บ่รวยเด้อมื้อนี้
เสียดไปแต้มหนึ่ง
ถืกแม่กิน
ถืกแม่กิน ให้แม่กินไปก่อนงวดนี้
แต่ว่าแม่นเนาะ
แม่น
คือว่าแม่น มันสิมาแล้ว แต่มันมีแนวมาบัง
แม่น แม่นอยู่ละ มีแนวมาขัดขวางหน่อยนึง
บ่เป็นหยัง พลาดงวดนี้ งวดหน้าจวดไหม ชีวิตนี้ไม่สิ้น ก็ต้องสู้กันต่อไป
เลือดนักสู้
เลือดนักสู้มันได้ใดเท่าใดแล้ว
แม่น
ความมักของเมีย พูดจัง คนเบิ่งกันเลยว่า มินตาบ้าเลขหรือว่า บ้าบ่พี่น้อง ก็เราบ้าบ่เนี่ย บ้าเลขบ่เนี่ย
บ่บ้า
บ่บ้า แต่ว่า
ซื้อบ่ถืกซื่อ
บ่บ้า แต่ว่าบ่เว้นจักงวด
มันก็ซื้อไปจังซี่แหละ ความหวัง
ถ้างวดก่อนเพิ่นถืกอยู่เนาะ วันที่ 1 ธันวา
แม่น
ปีกายก็ถืก ปีนี้ก็ถืก
แม่น
เจ้าปีใหม่สิถืกอีกเด้
เป็นนำเอาเช็คเลขไปไว้นำเจ้าบ่ ข้อยว่า
บ่
คิดว่าอยู่
ยังบ่ได้โอนจ่ายเขาอยู่ชุดหนึ่ง
<laughs> สงสัยเป็นนำเป็นนำเอาบิลไว้นำเจ้าหั่นล่ะ
บอกว่า
คิดว่า
อย่าให้ข้อยเห็น อย่าให้ข้อยรู้
บ่รู้จั่งใด เจ้าของเป็นผู้ซื้อ
เจ้าโทรศัพท์ข้อยซื้อเนาะ
บ่ อันใบอันบิลหั่นนะ
เอ้า
ใบลอตเตอรี่นะ
อ๋อ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ก็พอลอตเตอรี่ อันนั้นข้อยจับเองเด้ เป็นอันว่า งวดสิมาเนี่ยผมจะบ่ซื้อจักบาท
<chuckles> บางทีก็ถูกซ้ำ <chuckles>
ผมบ่ซื้อจักบาทนะครับ ถ้าดวงผมบ่มี
<chuckles>
ให้ผู้เขามีดวงเป็นผู้ซื้อ
<chuckles>
<laughs>
อีหลีค่ะ ยามใดที่เลามานำ บ่ได้กิน <chuckles>
แต่ว่าผมไปเสี่ยงพระเบิ่ง เพิ่นว่า ผมจะโชคดีอยู่
บ่
เราจะโชคดีไปหน้าอยู่
บ่
แม่นชีวิตจะดีไปหน้า
คิดว่าอยู่
ไป
ไปอีกรอบหน้า <chuckles> วันที่ 20 กว่าจั่งค่อยไป <chuckles> อ้าว
อธิษฐานเสี่ยงยกพระบ่เคยติดนะครับ บ่เคยติดเพิ่นบ่เคยหนัก
อืม อืม
ก็มีนั่นล่ะ เพิ่นทายให้นะครับ
เพิ่นให้อีหลีแล้วบ่น่ะเพิ่นบอกดวงดีขึ้นเนาะ
เพิ่นเสี่ยงดวงให้ ดวงดีขึ้น
แม่น
ก็บ่ถึงว่าขาดเขินนะครับบ่ได้ขาดเขิน
อืม
ก็พอมีกินมีใช้ไปตลอด บ่ได้ขาดเขินพอได้ใช้ได้จ่าย <coughs> เพิ่นก็ว่าผมก็จั่งผมไปทาย ถามหลวงพ่อนะครับ
อืม
ถามเรื่องก็ว่าผมนี่ มินตา
อืม
ครับผมนี่ในชีวิตครอบครัวในชีวิต รักในชีวิตนั่นผัวเมียเนี่ย เฮานี่แม่นคู่ครองกันบ่เฮาสิดีไปหน้าบ่
อืม
นะครับ
อืม
เฮาสิดีไปทางหน้าบ่ มันแม่นคู่ครองคู่หยังกันบ่ ที่ผมอธิษฐานสองเทื่อเนาะ
อืม
สองเทื่อให้หนักนะครับก็
อืม หนัก
ให้ว่าให้หนักเด้อว่าซั่นนะ ก็ให้หนักตามที่อธิษฐานไว้ก่อน
อืม
ขอเสี่ยงทายไว้สองครั้ง วันนี้พอดีเขาบอกเรื่องมินตาเนาะ คันแม่น เนื้อคู่กันมันสิดีไปหน้า อยู่นำกันแล้วสิมีแต่ สิมีดีไปหน้ามีความสุขความเจริญไปทางหน้าก็ขอให้ยกเบาๆเด้อว่าซั่น
อืม เบาแม่นบ่
เบาเลย ผมเชื่อเพิ่นอยู่นะครับ
แม่น ข้อยก็เชื่อ มั่นใจเลยล่ะข้อยว่า มีแต่อันดวงดีขึ้นไปทางหน้า
แม่น ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ย เฮาก็มีนับมื้อมีความสุข จะว่าบ่
อืมอืม
คือเฮาเนี่ย คือความเข้าใจกันนะครับมันจะมีความเข้าใจกันหลายกว่า
อืม ยุงหลาย <chuckles> ยุงบักหลายๆตอนนี้
บ่ได้กินเนื้อกินปลาเนี่ย
อืมกินปลาบูเนี่ยปลานิลนี่แหละ
ปลานิล
<chuckles> ชาบูก็เป็นปลานิลน่ะบัดนี้
ชาบูว่าตอนแรก ผมก็อยากกินก้อยอยู่แล้วล่ะ
<chuckles>
ไปเห็นบ่าวโก้อีสานกินแฮงคิดอยากแฮง
อืม
บอกเมียไป ไปอีหลีเว้ยก็สิไปซื้อเนื้ออีหลีน่ะแต่ว่า
บ่มี
มื้อนี้มันเบิดว่าซั่นบ่ เบิดเลย
มันก็บ่ถึงว่าเบิดเลยล่ะแต่เครื่องในเครื่องหยังของเขาบ่มี
แล้วมันอัน อ๋อบ่มีเครื่องใน
อืมเป็นเลือดเป็นหยังก็บ่มี มันก็เหลือมันก็บ่งามแล้วเดะ
บ่เหลือหยังเนื้อบ่งาม
อืม
บ่งามก็บ่เอา
อืม
ซื้อมาบ่ถูกใจมันก็บ่แซ่บ
บ่ถูกใจก็บ่แซ่บเอาไว้มื้อหน้าจั่งค่อยกิน
มื้อหน้าก็ยังมี
อืม
งวดนี้ผ่านไป
อืม
งวดต่อไปเอาใหม่ <laughs> มื้อนี้กินข้าวแลงค่ำ
อืม
18:23 น.ตอนนี้ แต่ว่ามืดตึ๊บเพราะว่ามันเป็นฤดูหนาว
อืม ผู้ใดก็หวังไว้หั้นล่ะความหวังหั้นล่ะเนาะ หลายๆคน
เอิ้นว่าฝันลาภลอยนะครับผู้ใดก็
อืม
ซื้อไว้ห่ามันถูก
อืมแม่น
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ห่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
แม่น
มันได้6 ล้านเด้ ได้12 ล้านเด้บ่ได้หวังว่าสิ ได้ 2,000 เด้
อืม
หวังรางวัลที่หนึ่งพู้นโลด นะครับ คันมันได้อีหลีมันก็เป็นจั่งบุญ แล้วเบิ่งข่าวมื้ออื่นนี่มีผู้ถูกแน่นอน
อืม มีอยู่แล้ว
ผมมั่นใจว่า งวดนี้มันต้อง บ่หนีจากทะเบียนรถแม่นอีหลี แต่ว่าบ่แม่นนักซื้อนะครับ5093มันออก59เนาะ แล้วก็เลขที่ไปจับ ปิงปองได้มันว่าเป็น53
แม่น
เฮาก็เลยเน้นตั้งแต่53 59บ่ซื้อนะครับ
คือแนวเรามั่นใจเนาะ ก็เลยเน้นเอาแต่นั้น
93 93ก็ซื้อแต่ว่าบ่ซื้อ95 <laughs> บ่ซื้อ 95 59 ขาดตัวเดียวหั่นล่ะ
บ่ ข้อยซื้อ 56 56 ปิ้นเป็น 9 แต่เฮาบ่ได้ปิ้น
56 56 ซื้ออยู่แต่บ่ได้ซื้อ
แม่น
59
แม่น
เอ้า ปัดหาเปลี่ยน ผัดฮู้จักเปลี่ยนอยู่นะ แต่ว่าตัวตรงมันบ่ซื้อ <laughs> เอากะเราไป ยามที่ถืกมันก็ถืกนะครับ
แม่น
เฮ็ดจั่งใดก็ถืก จับตัวใดก็ถืก ใบเดียวก็ถูกเหมือนกับงวดที่แล้วนะครับ ใบเดียวก็ถืก
เจ้าอิ่มแล้วบ่ คือเห็นกินน้ำ
อิ่มแล้วเด้
เดี๋ยวก็ว่าหิวข้าว
โอ้
อยู่ดึก
ป่านนี้ยังสิหิวอีก กะประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงกว่าก็สิแล้วดอกงาน การใช้ชีวิตผัวเมียไทยลาวนะครับผม สาวลาวมาผัวอยู่เมืองไทยนะครับ แต่ละคนบ่คือกันดอก วาสนาของแต่ละคนไม่เท่ากัน ผู้ลางคนก็ได้ดี ผู้ลางคนก็ได้ขี้ร้าย ผู้ลางคนก็พออยู่พอกินนะครับ ผู้ดวงดีก็ได้ผู้ที่อุปการะที่ดีนะครับ มีเงินมีทองหลาย เป็นคนรวยนะครับ บ่อึดอยู่บ่อึดกิน ผู้ลางคนก็ มันก็ต้องได้มาสร้างอยู่สร้างกิน ทำอยู่ทำกิน รับจ้างอยู่รับจ้างกินก็หลายนะครับ ถ้าคุณไม่รับจ้างเขา คุณก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เงิน บ่มีโอกาสแม้กระทั่งว่าได้กิน แม่นบ่
แม่น
อันนี้ก็ถือว่าเฮาก็ปานกลางนะครับ บ่แม่น
ปานกลาง
บ่แม่นทุกข์ แล้วก็บ่แม่นรวย ก็บ่ได้ขาดอยู่ขาดกินนะครับ บ่ได้อึดอยู่อึดกิน มีอยู่มีกินตลอด เอิ้นว่ามีพออยู่พอกินเนาะ
แม่น
แต่บ่แม่นรวย แล้วก็บ่แม่นทุกข์นะครับ คือปานกลาง
แล้วก็ผู้ลางคนน่ะ ทุกข์ก็คือทุกข์มีหยังกิน
โอ้ย ทุกข์นี่ ขาดงานมื้อหนึ่งนี่ บ่ได้ไปเฮ็ดงานมื้อหนึ่ง บ่มีแนวสิกินนะ หาวันนี้ต้องกินวันนี้
แม่น
บ่แม่นหาวันนี้กินพรุ่งนี้เด้
คือเขาว่าหาเช้ากินค่ำนะ
หาเช้ากินค่ำ คือหาเช้ากินเช้า หาค่ำกินค่ำก็มี
แม่น
เผลอๆ หามื้อนี้ไปกินมื้ออื่น ก็คือมื้อนี้บ่ได้กินจ้อย <laughs> เอ้า ก็สู้ๆ ไปนะครับ
แม่น
ชีวิตของแต่ละคนมันกำหนดไม่ได้ดอก พุ้น ชะตากรรมของเฮา ลิขิตจากสวรรค์ฟากฟ้าพุ้นนะครับ ก็คงจะมีวันของเราสักวันหนึ่งเนาะ สำหรับมื้อนี้ผิดหวัง พลาดหวังไป แต่ก็ยังดีที่ว่ายังถืกตัวหนึ่งอยู่ว่า
มันเสียดอันนี้
ยังเสียดอยู่ วาสนาเสียด
เลขอันลูกบอลให้มัน 5 เอ้ย แม่นก็
6
653 แต่ว่าเฮาเน้นซื้อ 53
ก็ซื้อ 56 ไว้อยู่
แม่น 56 ก็ซื้อใบหนึ่ง
บาดนี้ 653 คันมันเป็น 953 นี่ถืกติเนาะ
แม่น เฮาก็บ่ซ่าง
บ่ซ่างปิ้น
ปิ้นเนาะ บ่คิดพ้อเลข 6 มันเป็นเลข 9 ค่ะ
มันมาออก อะไรนะ 8
95
895 หรือ 859
895
895
แม่น
อะ
แต่ว่าเลขล่างสองตัวมันเป็น 52 โอ้
52 แต่ว่าเฮาซื้อแต่ 53
แม่น ถ้า 53 โอ้ ชาบู ชาบู
<laughs>
แม่น เอ้า งวดหน้าจั่งค่อยกินใหม่เนาะ ชาบูเนาะ
สำหรับ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ กินอันปลานิลไปก่อน
กินปลาไปก่อน
<laughs> งวดหน้าจั่งค่อยกินปลาบู
ชาบู
เออ ชาบูเนาะ
อ่ะ
มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้าเด้อ มื้อนี้ไปแล้ว สบายดี
สวัสดีครับ